แม่พลอยรำแก้บนหลังลูกค้าซื้อสลากลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งถึงสามครั้ง พร้อมโพสต์โชว์เลขหางประทัดให้ได้ลุ้นโชค งวดวันที่หนึ่งมีนาหกสี่ ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งให้เราด้วยครับ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ใช้เฟซบุ๊กดังกล่าวได้โพสต์ระบุข้อความว่าแม่พลอยมารำแก้บนให้กับลูกค้าที่ถูกรางวัลที่หนึ่งในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ ที่ผ่านมา ณ ศาลพระพรหมสำนักงานใหญ่มังกรฟ้าลอตเตอรี่ตลาดแลนด์มาร์ค โดยแม่พลอยได้เล่าว่าตื่นเต้นทุกครั้งที่มีลูกค้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแม้ว่าวันนี้ลูกค้าที่โชคดีจะไม่มาด้วย เพราะเหตุผลส่วนตัวของเขา แต่เราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุด ถามว่าเราได้อะไรจากการทำให้ธุรกิจแพลตฟอร์มนี้ นอกจากจะได้ความน่าเชื่อถือตอนนี้ลูกค้าก็เพิ่มเยอะขึ้นตัวแทนก็เยอะมากขึ้นสำหรับหวย หวยก็ขายในราคาที่รัฐบาลกำหนด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ สวัสดีครับ